เลิกกลัวได้แล้วไม่มีอะไรหรอกดูดิก็เืมืดอได้นะฝันดีนะอิ๋วพรุ่งนี้เจอกันอืพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายกลับได้ใช่ไหมได้สบายมากไปละเข้าดีๆนะอืม เอ้ยุไปไหนมาฟีชวนไนปะห้องนู้นมาแล้วทำไมทำหน้าแ,แปลกๆนะก็พวกนั้นเล่าเรื่องผีอะดิฮะเรื่องผีมาฟังทำไมก็ไม่อยากฟังออกแต่ไม่กล้าเดินกลับมาคนเดียวอะดีแล้วทำไมไม่บอกฟีให้ส่งบไม่เอาอะ่ะเราไม่อยากขัดจังหวะคนอื่น เก่งใจไม่เข้าเรื่อยละเดี๋ยวย้ายนอนข้างเค้กเลยเค้กบอกให้ี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเค้กอิวไม่อยากลำบากคนอื่นไม่เป็นไรอยู่เฉยคุยให้ย้ายที่กับอิวเลยด้ปะใจมากเพื่อนขอบคุณมากนะ

กูขนาดนี้ยังไทนฟังอีกเนาะใจเล่นะไปนอนไปอันนีครับอ mmm ันดีนะยุปัันเลยนะแฮร์ 자, <목소리도> ธอคน